ยิ้มอยู่ได้ยิ้มทำไมวะไอ้บ้า
แกยิ้มทำไมวะแกบ้าเหรอคิดว่าแกอยู่ฉันคนเดียวได้
นี่ ทำไมมีไททันสองคนอ่ะ
เฮ้ย แล้วมาได้ไงเนี่ย
ก็วิ่งหนีมาดิ
แล้วพวกเธอไปเจอกันได้ไงอ่ะ
ฉันเตรียมอาหารนั้นเอาไว้ให้พวกเธอแล้ว ฉันรู้ว่าพวกเธอต้องหิวแน่
นี่แกเข้าบ้านมาไม่ปิดประตูเหรอ
ฮัลโหลครับแม่
แกเดินเข้าบ้านมาทำไมแกไม่ยอมปิดประตูด้วยฮะ
ฮะ กลับบ้านอะไรแม่ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยแม่ฉันโทรมาบอกว่าฉันกลับบ้านแล้ว แต่ฉันอยู่ที่นี่ไง แสดงว่า คนที่บ้านฉันอะ มันต้องไม่ใช่ฉัน เฮ้ยนี่มันโทรศัพท์แม่นี่หว่า แล้วแม่หายไปไหนวะ
ทำไมใส่เสื้อสีเดียวกับเราเลย เข้ามาดิ นี่เหรอได้
แปลก ทำไมไม่มีเงาบัวในกระจกวะ ไม่มีอ่ะ
ส่วนเธอรู้อะไรก็เงียบปากไว้ดีกว่านะถ้ายังอยากอยู่ต่ออะ
เฮ้ย มันต้องไม่ใช่บัวตัวจริงแน่ๆเลย
ไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหนื่อย
เฮ้ย แน่จริงเข้ามาดิวะ
จะไปท้ามันทำไมวะตัน เข้ามาดิ
แน่จริงเข้ามา
มา ตันดูดิมันไม่รู้สึกอะไรเลยอะ โล่วะได้ เฮ้ย ยิ้มอยู่ได้ยิ้มทำไมวะไอ้บ้า
เอองั้นไหนกล้าเอาเลย เฮ้ย ว่าอะไรวะอยากโดนเหรอวะ เออ เข้ามาสิวะ
เอ้าไททัน ไททัน ไททัน โอ้ยหาอยู่ตั้งนานเป็นไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างไททันเมื่อกี้เห็นพวกมันเดินตามแกไปอ่ะฉันก็เลยเป็นห่วงก็เลยมาดูว่าเป็นไง แล้วออสการ์หายไปไหนอะตั้น
เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย รุด
โอ้ย
เฮ้ย
ฉันกลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยรุด คุยกับเราที่ไม่ใช่เรา
นี่ ทำไมมีไททันสองคนอ่ะ
ฉันเป็นตัวจริง ไม่ใช่ฉันต่างหากตัวจริง
เหนื่อย
เฮ้ย เฮ้ย กล้า ได้ยินเสียงอะไรปะ
นี่
เจ็บอ่ะโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงใครร้องไห้อะ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ย เจ็บอ่ะ
เสียงมาจากทางนี้อะ
โอ้ย
เฮ้ยรุด
เอ้ารุด
ไททันออสการ์ ช่วยด้วย ปวดมากเลยอ่ะ
ทำไมเธอไม่นั่งอยู่ตรงนี้คืนนั้นเธอก็หนีมาห้องฉันกับหน้าไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะสิก็ตอนนั้นอ่ะฉันดันวิ่งไปสุดสะดุดขาตัวเองล้มแต่พวกแกวิ่งก่อนเลย แกช่วยด้วยช่วยด้วยแก โอ้ยเจ็บขาโอ้ยเป็นไรมากวะเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วรุดอ่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ก็ตรงนี้ก็ต้องแยกกันไปถ้าไม่งั้นมันจะจับได้
โอเค
โอเค
ไป อย่างนี้แล้วกันงั้นเดี๋ยวพวกฉันสองคนอ่ะพาเธอไปพักที่บ้านบอลนะ
โอเคแต่ฉันเดินไม่ไหวเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราช่วยพยุงเธอเอง
โอเคโอเค
มา ค่อยๆลุกขึ้น
โอ้ยระวังไททันเจ็บ
โอ้ย เธอนี่ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมก้า
โอ้ย โอ้ยนี่ว่าฉันเหรอฮะโอ้ย
โอ้ยฉันไม่ช่วยเลยทำแบบเนี้ย
โอ้ย เจ็บเบาๆหน่อยเบาๆ โอ้ย โอ้ย เจ็บขามากเลยอ่ะ
งั้นเธอพักในนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันอาจจะไปตามหาแม่ก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปด้วยนะเผื่อมันมาอีกอะพวกเราสองคนจะได้รับมือมันไหว
โอเค
ยังไงก็พวกเธอสองคนก็ระวังตัวด้วยนะ
โอเค ไป
อ้าว นี่มันไม่ทำอะไรเราเหรอวะ หรือว่า มันจะไปจัดการไททันกับออสการ์ ไททันออสการ์ระวังตัวด้วยนะเพราะมันตามไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ยลืมไปว่าตัวเองปวดขาอยู่ โอ้ย โอ้ยขาก็ปวดง่วงก็ง่วงเว้ย แอบงีบสักนิดหน่อยแล้วกัน โอ้ยใครปลุกเนี่ย โอ้ย นี่แกมาทำไมวะออกไป หัวเราะทำไม ไอ้โรคจิต ไม่ออกหน้าบ้านแต่ไปออกหลังบ้านก็ได้วะ
ตั้นดูดิมันไม่สะทกสะท้านเลย ขอโทษฉันหัวเราะ เอา
คิดว่าแกบีบฉันคนเดียวได้ <laughs> เดี๋ยวนี่ คอมันสั่น คิดว่าฉันบีบแกคนเดียวได้เอ้ย
เฮ้ยจะลอมยันแม่